ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ จากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับนำเสนอแนวทางในการศึกษาและสะสมนะครับหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับที่มีการจัดสร้างนะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมจะนำเสนอหลวงปู่ทวดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นพระต่างวัดนะครับ ยุคเก่านะครับที่อาจารย์ทิมสร้างนะครับ คือหลวงปู่ทวดวัดศิลาลอยปี 06 พิมพ์ใหญ่นะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดวัดศิลาลอยพิมพ์ใหญ่นะครับ สร้าง การจัดสร้างนะครับ มีทั้งหมด 2 พิมพ์นะครับ คือพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะครับ ครับ จำนวนสร้างหลายหมื่นองค์นะครับ ถือว่าเป็นพระยุคเก่าที่อาจารย์ทิมสร้างนะครับ ครับโดยใช้เนื้อว่านที่เหลือจาก 97 นะครับ และเนื้อว่านที่เหลือจากวัดพระโครุ่นแรกปี 06 นะครับ ครับส่วนรูปทรงขององค์พระนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ หลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธินะครับ เหมือนกับวัดพระโคเลยนะครับ ที่เศียรท่านครับจะมีรัศมีนะครับ ครับ และจะที่ฝ่ามือนะครับจะมีลูกแก้วนะครับ ครับ โดยเนื้อหาโดยส่วนรวมนะครับ จะหนึกนุ่มนะครับคล้ายๆกับวัดพระโคแล้วจะส่วนผสมของพระเนื้อว่านในครกแต่นั้นๆนะครับ บางองค์ที่ผสมว่านเยอะจะเนื้ออีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับจะเป็นสองเนื้อนะครับ ออกเป็นโทนสีเทาดำนะครับ ครับใต้ฐานนะครับ จะมีคำพยัญชนะคือวสลลนะครับ คือย่อมาจากวัดศิลาลอยนะครับ เป็นพระต่างวัดยุคเก่านะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ศึกษาและสะสมนะครับ ครับจำนวนสร้างที่มีมากนะไม่มากเท่าไหร่นะครับ ครับราคาพอจับต้องได้นะครับ คือหลักต้นหลักพันต้นๆถึงหลักพันกลางๆนะครับ แล้วแต่ความสภาพ ความสมบูรณ์ขององค์พระนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ครับราคาเล่นหาหลักพันต้นๆนะครับ เราพอจับต้องได้นะครับ ครับ วัสดุที่ใช้ในการสร้างนะครับ คือใช้เนื้อว่านปี 97 ที่เหลือ จากผงว่านจาก 97 นะครับ และผงว่านจากหลวงปู่ทวดรุ่นแรกปี 06 นะครับครับ จึงมีส่วนผสมแต่ละองค์แต่ละ จะไม่คล้ายกันนะครับ บางองค์แก่ว่านจะอีกโทนหนึ่งนะครับ ครับ แก่ดินจะเป็นสีดำนะครับ ครับ ลักษณะ คล้ายๆกับวัดพระโคนะครับ แต่ส่วนสำคัญนะครับ พระต้องลึกชัดนะครับ องค์นี้พระลึกชัดนะครับ และไม่ผ่านการใช้นะครับครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพระต่างวัดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ข้างหลังนะครับ เป็นรูปสถูปนะครับ คล้ายกับวัดพระโคเลยนะครับ ด้านหลังองค์พระนะครับ รูปสถูปนะครับ และใต้จากสถูปขึ้นมาจะเป็นรอยฝ่าพระบาทของหลวงปู่ทวดนะครับ ครับ องค์นี้มีมวลสารเยอะนะครับครับ มวลสารเยอะเป็นพระดีพิธีใหญ่และพระยุคเก่าที่ท่านอาจารย์ทิมนะครับท่านอาจารย์ทิมแห่งวัดช้างให้เป็นเจ้าพิธีนะครับและเกจิสายใต้อีกหลายองค์นะครับครับอีกอย่างราคายังไม่สูงนะครับพอจับต้องได้นะครับถ้าท่านเจอที่ไหน ให้เช่าเก็บสะสมได้นะครับหลวงปู่ทวดวัดศิลาลอยพิมพ์ใหญ่ปี06นะครับครับจำนวนสร้างมีทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับเนื้อหามีทั้งออกสีเทาดำสีเทานะครับเนื้อแกร่งและก็หนึบนุ่มครับตามองค์ขององค์พระนะครับครับองค์นี้มีน้ำว่านนะครับคล้ายๆกับวัดพระโคนะครับ ครับเป็นพระแลดูง่ายนะครับ ครับ ยังมีพอหมุนเวียนในตลาดพระเครื่องอยู่นะครับองค์นี้ครับหลวงปู่ทวดวัดศิลาลอยพิมพ์ใหญ่ ปี06นะครับครับหลังปี97ลงมานะครับปี02ถึง03 04 05 06ถือว่าเป็นพระยุคเก่าที่ท่านอาจารย์ทิมในสมัยนั้นนะครับถือว่าเป็นพระพศลึกนะครับให้เราถ้าเราเก็บนะครับให้เก็บพศลึกได้นะครับ ราคาก็ยังไม่สูงนะครับ ครับมีหมุนเวียนในท้องตลาดนะครับพระเครื่องนะครับองค์นี้เนื้อหาหนึกนุ่มแลดูง่ายนะครับ ครับหลวงปู่ทวดวัดศิลาลอยปี06นะครับผมก็ขอจบเท่านี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดกับขออภัยมาเช่นเดิมนะครับจากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ